ดวงประจำสัปดาห์วันที่ สิบสองถึงสิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ของคนที่เกิดแต่ละวันจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ก่อนฟังคำทำนายอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้แม่หมออั้มธรรมะทาโร่ด้วยนะคะ สับสดๆกันเลยเริ่มต้นคนที่เกิดวันแรกก่อนคนที่เกิดวันจันทร์นะ ต้องบอกว่าคนที่เกิดวันจันทร์นะ เหมือนกับว่าในสัปดาห์นี้อาจจะมีเรื่องที่ต้องจัดการแก้ไขเยอะหน่อย แต่ต้องบอกว่ามีโอกาสที่มันจะผ่านพ้นไปด้วยดี และก็ประสบความสำเร็จเพราะความสามารถและศักยภาพของคุณและความเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวของคุณนั่นแหละนะคะ ต่อมาค่ะคนที่เกิดในวันอังคาร คนที่เกิดในวันอังคารต้องบอกว่าสัปดาห์นี้ดูมีโอกาสจะมีโชคมีลาภเหมือนคุณจะได้โชคได้ลาภนะ เสน่ห์มาออร่าเกิดเหมือนจะหยิบจะจับจะทำอะไรมีโอกาสที่จะโชคดีไปหมดเลยนะ ยินดีด้วยนะคะ ต่อมาคนที่เกิดในวันพุธค่ะ คนที่เกิดในวันพุธโอ้โห ต้องบอกเลย ชีวิตกำลังเดินทางไปสู่ความสำเร็จหากทำการงานนะหรือธุรกิจอะไรก็แล้วแต่มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงมากๆนะ ส่วนในเรื่องของความรักต้องบอกว่ามีเกณฑ์ว่าจะได้เดินทางหรือคนคนรักอาจจะเดินทางมาพบเจอกันเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะ ต่อมาคนที่เกิดวันพฤหัสบดีค่ะ สัปดาห์นี้ต้องบอกว่าแข็งแกร่งและเก่งมากๆนะ การงานดูจะประสบความสำเร็จมีโอกาสที่จะได้ข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการงานด้วยนะ ต้องบอกเลยการงานนี่ค่อนข้างที่จะมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จสูงมากๆ หยิบจับทำอะไรมัน มันลงล็อกลงตัวแล้วก็สำเร็จไปหมดเลยนะ ยินดีด้วยนะคะ ต่อมาค่ะ คนที่เกิดในวันศุกร์ คนที่เกิดในวันศุกร์ต้องบอกว่าโอกาสทางการเงินมานะ ดูจะมีเกณฑ์ มีโชคมีลาภทางการเงินอาจจะได้เงินก้อนโตเป็นไปได้เช่นเดียวกันยินดีด้วยนะ ต่อมาค่ะ คนที่เกิดในวันพฤหัสบดี คนที่เกิดในวันพฤหัสบดี ช่วงเวลานี้ อ่ะขอโทษทีค่ะ คนที่เกิดในวันเสาร์นะ คนที่เกิดในวันเสาร์นะคะ ต้องบอกว่าในสัปดาห์นี้เหมือนกับว่าจะมีเงินเข้านะ แล้วก็มี โอกาสที่จะต้องมีเงินหมุนออกไปด้วยเหมือนกันนะ บริหารจัดการการเงินดีๆ สัปดาห์นี้อาจจะมีเงินหมุนเข้าหมุนออกนิดนึงนะ หรือว่า ถ้าทำธุรกิจก็เป็นปกติอยู่แล้ว มันจะต้องมีเงินหมุนเข้ามีเงินหมุนออกแบบนี้นะคะ คนเกิดวันเสาร์เนาะ เพราะฉะนั้นจัดการการเงินดีๆ แบ่งสัดแบ่งส่วนให้ดีทั้งในเรื่องของเอ่อเงินที่ใช้เงินที่เก็บเงินที่เอาไว้ลงทุนนะ จัดสรรปันส่วนให้ดีค่ะ แล้วทุกอย่างจะผ่านพ้นไปได้ดี สุดท้ายค่ะ คนที่เกิดในวันอาทิตย์นะ อืม คนที่เกิดในวันอาทิตย์ ว้าว คนที่เกิดในวันอาทิตย์ต้องบอกเลยสัปดาห์นี้โดดเด่นมากๆในเรื่องของความรักเหมือนคนจะได้รับความรักความเมตตาจากผู้คนรอบข้างนะคะ มีคนเอ็นดูรักใคร่ค่อนข้างมากนะกัลยาณมิตรดี หรือในเรื่องของความรักก็ต้องบอกว่ามีโอกาสสมหวังใครโสดอยู่ใครสถานะไม่ชัดเจน มีโอกาสที่จะมีคนมาตกหลุมรักในช่วงเวลาสัปดาห์นี้ด้วยนะคะ ใครรักนายอย่าลืมพิมพ์รับนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปเยอะๆเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณยินดีด้วยนะคะ